สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
นิ้งค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเอี๊ยมยีนยาวค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ ราคา หกพัน บาทจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า โล ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ หกสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเอี๊ยมยีนเน้นขายาวนะคะ อาจจะมีเนื้อลูกฟูกติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อยู่ในนี้สุดคุ้มมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว
ค่ะ
หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าเสาร์แล้วจะเหงาได้ไง ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
มาพบกับไลฟ์สดของบัคเรานะ ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจของบัคด้วย ตัวนี้เป็นงานเอี๊ยมยีนยาวค่ะ ลูกค้านะคะ เน้นเป็นเนื้อผ้ายีน อาจจะมีแบบว่าผ้าลูกฟูกติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ หกสิบ บาท ซึ่งลูกค้านะคะสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถนำราคาไปทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าได้หลากหลายราคาเลยเยี่ยมยีนหลักๆนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน หกสิบ บาท ลูกค้าไปขายตัวละ สองร้อย
ได้ค่ะ
สองร้อยห้าสิบสามร้อย
ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นแฟชั่นที่ไม่มีเอาเป็นแฟชั่นที่ใส่ได้หลากหลายหลากสไตล์เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จี ยู จ้า
โอนาวีจ้า
ป๊า ดเรื่องแบรนด์มีคะมาเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหลักๆที่เราจะเจอก็จะเป็น จี ยู Uniqlo นะคะ หมวดนี้
ใช่ค่ะ
เน้นเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้ รับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้นะคะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะ
จียู ค่ะ ได้จ้ะ
สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด A นะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะคุ้มๆยั่วๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า กิโล ในราคา หกพัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
ซื้อเยอะมีราคาที่ลดเยอะนะคะ ลูกค้าจ๋ายิ่งขายประจำอยู่แล้ว แนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าได้เป็นสมาชิกกับบัคเราด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ชอบกระสอบนี้นะคะ ก็ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้ บัตรของเราค่ะ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าสะดวกสามารถเข้ามาได้เลย เปิดทุกวันนะลูกค้าวันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ
ทุกวันจริงๆ ใช่ค่ะวันนี้อาจเป็นวันหยุดของลูกค้านะคะลูกค้าจ๋าไม่รู้จะไปไหนอยากเริ่มธุรกิจใหม่อยากดูสินค้าจริงก่อนนะคะลูกค้าจ๋าบัคของเราเปิดให้บริการทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
วันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะบัคให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอย่างที่พี่นางแจ้งไว้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าวันพรุ่งนี้ลูกค้าบอกว่าพี่สะดวกวันพรุ่งนี้เป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นวันพรุ่งนี้ก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าเพราะว่าบัคของเราเปิดทำการทุกวันค่ะ
ค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ
อาทิตย์ถึงจันทร์
ใช่แล้วเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะสะดวกเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่สะดวกเข้ามาเรามีเป็นระบบขนส่งค่ะจะส่งสินค้าได้นะคะ ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ประเทศไทยทุกจังหวัดค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือฝั่งเพื่อนบ้านนะคะ เราก็สามารถจะส่งได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าอยากดูรายการรีวิวหมวดอื่นๆค่ะลูกค้าจ๋าผ่านหน้า
ค่ะ
Facebook ของเราก็ได้สามารถเลื่อนดูย้อนหลังได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
หรือว่าอยากดูรายการแคตตาล็อกของสินค้าของบัคนะคะลูกค้าจ๋าว่าบัคมีหมวดอะไรบ้างมีสินค้าหมวดไหนบ้าง
จ้า ค่ะ
แนะนำเป็นเว็บไซต์ของบริษัทค่ะลูกค้าจ๋าเรามีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกดูมากมายเลยมากกว่า สองพัน รายการเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไลฟ์นี้ลูกค้าจ๋าเป็นงานเอี้ยมยาวค่ะอยู่ในนี้นะคะ ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะลูกค้า เรื่องไซส์ของเขานะคะ จะมีคละมาค่ะ ลูกค้าจ๋างานญี่ปุ่นไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ M อาจจะมี L ติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าดูค่ะ ต้นทุน หกสิบ บาทสวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ใครที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบว่าใส่เอี๊ยมนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นตัวนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นเอี้ยมยาวของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปเลยคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยค่ะ ซี เอฟ ได้นะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือสายรุ่นเองสายเปิดเองค่ะรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
สนใจแบบไหนนะคะทักสอบถามเราเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
แก็บจ้า
เรื่องแบรนด์นะคะ ก็มีคละมาลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะ มีทั้งแบรนด์ที่แบบว่าเรารู้จักกันนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นอ่าแบรนด์เฉพาะของตัวสินค้านะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีมา อาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ ก็มีมานะคะ อยู่ในนี้ แต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเป็นอ่าแบรนด์กี่ตัว ไม่แบรนด์กี่ตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าชอบแบรนด์ที่เรารีวิวสามารถ ซี เอฟ แบรนด์อ่า ซี เอฟ ตัวนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ
ได้ทั้งหมดแน่นอนค่ะได้ครบทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าจะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสายลุ้นแนะนำเป็นกระสอบใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดเดียวกันนะคะเรื่องแฟชั่นอาจจะขะขะกันนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่ขายงานเอี้ยมนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเอี้ยมสั้นเอี้ยมยาวนะคะ สินค้าของบัคมีพร้อมจัดส่งนะ ลูกค้าสนใจ
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เป็นงานเอี้ยมยาวค่ะ ลูกค้าจ๋า หกพัน บาทนะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ของเรา สวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณการ หกสิบ บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจัด ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าท่านไหนที่ขายประจำอยู่แล้ว ขายแฟชั่นคุณผู้หญิงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจะแนะนำหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจะหมวดนี้เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่ไม่ตกเทรนด์ที่ไม่มีเอาค่ะใส่ได้ทุกโอกาสด้วย
ค่ะ
ใส่ได้ทุกฤดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจก็ ซี เอฟ เข้ามาได้ สินค้าของบัคเรานะคะ มีหลากหลายรายการ ลูกค้าอยากได้เป็นสินค้าหมวดไหน สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งลูกค้าจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำแนะนำได้เลย หรือว่าลูกค้าอยากดูรีวิวหมวดไหนเพิ่มเติม สามารถแจ้ง inbox เรามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเราจะอ่าคัดสรรอ่าเราคัดสรรสินค้ามาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ไลฟ์นี้กระสอบนี้ค่ะ เอี้ยมยาว ลูกค้าสนใจนะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามที่รีวิวนี้เลยค่ะ
อุ้ยไปห้อย
เมื่อสักครู่นี้เป็นแบรนด์ลีค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าแบรนด์นะ มีคละมาให้หลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่เราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นแบรนด์แท้หรือแบรนด์เทียมนะคะ
ใช่ค่ะ โทนสีก็มีคะมาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นยีนฟอกก็มีมายีนเข้มก็มีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหลากหลายโทนอยู่ในนี้ค่ะ
ค่ะ
แนะนำแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้ายิ่งขายงานแฟชั่นอยู่แล้ว แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นที่วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวยๆยั่วๆลูกค้าเอี้ยมยาวของเรานะคะ สนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ รับกระสอบนี้ได้เลย หรือจะรับกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะ
อาจีอยู่จ้า
เอา Forever จ้า
ปาร์ตแบรนด์มีคะมาเลยป้ายหงป้ายห้อยนะลูกค้าจะมีคะมานะคะ
จ้า ใช่แล้ว อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับสินค้าหมวดนี้เป็นงานเอี้ยมยีนยาวค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี สี่สิบห้า โล ราคา หกพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ